หลังไปตลาดมาแล้วครับ ก็มาป่นปลา ไปหาปลามาลาบก็บ่ได้ปลา มันบ่มีก็เลยซื้อปลาดุกมาป่นครับ ตอนนี้ครับให้แม่ครัวเฮ็ดอยู่ครับ แม่ครัวกำลังทำป่นปลาอยู่ ป่นปลาดุกครับ กินแลงครับ มีผักลวกผัก
ลวกผัก
ครับ กินแลงนำกันเด้อครับพี่น้อง ลวกบักบวบผักหุ่ม หลายอย่างครับ ป่นปลา ป่นปลาดุกใส่แมงดาแมงดานา
บวบงู บวบปานบวบงูเบิด
นี่ก็ร่วมญาติ พี่น้องกินข้าวแลงนำกันเด้อครับ อาหารการกินของอีสาน
เป็นสิบเอ็ดคนตัวผู้ติดตาม
ครับผม
หานังหน่อยมั้งกด
ถ้าถูกใจคลิปผมก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อให้ผมมีกำลังใจทำ คลิปต่อไปครับ ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ ฝากกดติดตาม เขยอำนาจ ผมก็จะเฮ็ดไปเรื่อยๆครับถ่ายทำไปเรื่อยๆ ไปตลาดก็จะถ่ายทำเห็นหยังก็จะถ่ายทำไป
มันไม่ต้องพูด
ตอนนี้กำลังป่นปลาอยู่ ป่นปลาดุกครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้องเบิ่ง ปลาดุก ป่นปลาดุกใส่แมงดา ยายผ้ากำลังเฮ็ดอยู่ ป่นปลาดุก ใส่แมงดายายผ้า กับข้าวกับน้ำถนัดครับเฮ็ด ของอีสาน เป็นแกงเป็น อาหารอีสานนี่ถนัดคักครับ บ่ค่อยได้ซื้อกินหรอกครับมีแต่เฮ็ดกิน ซื้อแต่ยามจำเป็น เวลาเร่งด่วนก็จั่งซื้อครับ ธรรมดาก็ซื้อเฮ็ดกินซื้อของตลาด ของสดมามาเฮ็ดกินเองครับ ครับป่นปลา ป่นปลา ปลาดุกปลาดุก ใส่ผงนัวสักหน่อยครับ ใส่หลายผงนัวหัวสิโลน <laughs> ผมสิโลน ใส่ผงนัวคันบ่มีผงนัวก็บ่แซ่บครับ
บ่กินตัว
ผงนัวมันจั่งแซ่บครับ หอมผัก หอมโรยหน้า
ง่ายๆต้องมีเขียง
เฮ็ดง่ายๆครับบ่ต้องหาเขียงยากครับ เอาปากครกเป็นเขียงเลยครับ เฮ็ดแบบจวดเลยครับ แบบจวดๆเลย
ฝีมือต้องมีเขียง
ครับ บ่ต้องไปหาเขียงมาหั่นยาก
ผักกับอืด
อืม กับบ่อึดครับ
ถั่ว
ลวกอยู่ก็มี
บ้านเฮาเฮ็ดปลูกเอง
อืมปลูกเอง ปลอดสารพิษครับบ่มีฉีดยา ผักปลอดภัยปลอดสารพิษ วิถีชาวบ้านเฮ็ดกินเอง ขายก็บ่แพงครับบ้านนอก กำละห้าบาทกรุงเทพบ่ได้แล้วครับกรุงเทพ คือว่าล่ะครับมันเขา การขนส่งมัน
เกลือจักหน่อยจ้ะ
ไปไกลก็แพงธรรมดากรุงเทพ
เกลือจักหน่อยจ้า
จบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเขยอำนาจครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง กดติดตามกดกระดิ่ง ให้ผมนะครับ ขอบคุณครับ